สวัสดีครับ ผม Kongkared จากทีม MiTH ครับ
สวัสดีครับ Crws จากทีม XERXIA ครับผม
เต็มหน้าเมื่อกี้ครับแล้วเดินไปจิ้มเข้าปากกระบอกปืนของครู แล้วตัดออกมาด้านข้างแล้วครูสามเซิร์ฟเก็บอีกหนึ่ง
เป็นไงบ้างที่ได้เข้ารอบ เพย์ออฟ รู้สึกไงบ้างก็รู้สึกดีครับที่ เอ่อสามารถผ่าน group stage มาได้ครับ
เป็นอย่างที่หวังไว้ครับ แล้วก็ดีใจที่ผ่านมาจากรอบ group stage ได้ มีอะไรที่เราทำได้ดีและอะไรที่ทำได้ไม่ดีในรอบกรุ๊ปและอยากปรับปรุง ก็น่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารนะครับ แล้วก็เรื่องความนิ่งอะไรต่างๆ
เรื่องการ เล่นนะครับ ส่วนตัว ผมรู้สึกว่า timing ไม่ค่อยดีครับ แล้วก็ค่อนข้าง bad day ทั้งสองสามเกมเลย ก็หวังว่าจะทำได้ดีขึ้นในรอบ Playoff ครับผม ความประทับใจจากรอบ Group Stage อืม ไม่ค่อยมีครับ <laughs> สำหรับตัวผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีความประทับใจจากรอบ Group Stage เท่าไหร่
น่าจะเป็นเรื่องพลังใจครับ ที่ ใจแข็งพอที่ comeback มาได้ใน map ที่เจอเกริด้าใน
ใหญ่ครับตรงนี้
map สุดท้ายครับ
แล้วก็โดนสแปมจากด้านบนมา Kongkared เหมือนรู้กับตำแหน่งของเซิร์ฟ แล้วก็ยิงฟรีๆครับครูเดินเข้ามาแล้วก็ไม่รอดครับเป็นกล้องเลยเก็บสี่ครับน้อง
รอบ group stage ที่ผ่านมาส่งผลอย่างไรก็ทำให้เราไม่ประมาทครับ ไม่ว่าจะแข่งอะไรก็ตามเราก็จะไม่ประมาทครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามที่เราต้องเจอเราก็เล่นเต็มที่ครับผม
บอกเพื่อนแล้วโผล่มาฟ็อกเข้าเป้าพอดีเก็บเจอเก็บเซิร์ฟไปหนึ่งแล้วยิงไปอีกหนึ่งแล้วฟ็อกครับอาเทคยัง trade ได้ครับ
รอบเพย์ออฟ ก็มีทีมเก่งเยอะครับ แต่ก็เป้าหมายก็คือต้องได้ตั๋วมาหนึ่งใบในจากสามใบในนั้น
แข่งแบบ Single Elimination กดดันแค่ไหน เออไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเกมนี้มันมีแพ้มีชนะอยู่แล้วครับ เราแค่ต้องแพ้ให้เป็นครับ ถ้าเราแพ้ แล้วเราแพ้ไม่เป็นเราก็เป็นทีมระดับโลกไม่ได้ครับผม
ก็ฝากแฟนๆ MiTH ติดตามพวกเราด้วยนะครับในรอบเพย์ออฟของ VCT นี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ก่อนจากกันก็ขอขอบคุณ แฟนๆทุกคนนะครับผมที่คอยติดตามเราเชียร์พวกเรานะครับ XERXIA แล้วก็หวังว่าจะติดตามแล้วก็เชียร์เราต่อไปในอนาคตนะครับ พวกเราทำให้เต็มที่ครับผม มีอะไรเราจะใส่ให้สุดครับ หวังว่าทุกอย่างจะเป็นใจครับผม